โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่ต้องพูดแต่ว่าเอาอ่านหมายไป
ครับ
ผมมาตามหมายศาลครับจังหวัดนครปฐม ที่ 99/2567 วันที่ 14
เข้าใจ แล้วต้องทำอะไรด้วยเหรอ
ไหน
กุมภาพันธ์ 2567 ครับ
ครับ
มา
เกี่ยวกับอะไรฮะ
ที่บ้านพัก
เกี่ยวกับ อ่าคอมพิวเตอร์ครับ
1/32 หมู่ที่ 1 ตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑล
เดี๋ยวค่อยรายละเอียดอีกทีครับ
จังหวัดนครปฐมบ้านหลังนี้นะครับ
ถูกต้องนะ
ครับครับ
โอเค
บ้านของนายสุพัฒน์หมายผลมาเพื่อ
มาเพื่อ
ตรวจสอบยึดอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์บันทึก ข้อมูลคอมพิวเตอร์อุปกรณ์หรือพยานหลักฐานอื่นใดตลอดจนเข้าถึงอุปกรณ์ข้อมูล ดังกล่าว
ตรงนี้ศาลอนุญาตนะศาลอนุญาตแล้ว
ครับ
ครับ
หมายเข้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์ตั้งแต่ 6 โมงถึงเที่ยงนะครับ
เออเดี๋ยวผมขอทราบว่าผมโดนหมายศาลเรื่องอะไรครับ
เรื่อง
เราทำอะไรอ่ะวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ไม่ตกใจนี่
มีอุปกรณ์โน้ตบุ๊กนะมีมือถือมีกี่เครื่องครับ
มีเครื่องเดียวครับ
นี่คือ external ใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว
ขอตรงนั้นถูกต้องนะ
โอ้ผมนึกว่าอะไร โอเคครับผม
คือน้องต้องเข้าใจนิดนึงว่าน้องอย่าคิดว่าภัยเนี่ยมันเป็นภัยแค่แบบเราสนุกเราเล่นเราได้เงินแต่ผู้ที่เดือดร้อนที่เป็นเด็กเนี่ย
เข้าใจแล้วนะ
น้องลองดูนะ เนี่ย นี่เด็กทั้งนั้นเลย นะครับเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาต้องจบชีวิตจากการบูลลี่ตั้งเท่าไหร่ ปีหนึ่งอ่ะเด็กที่ต้องเสียชีวิตกับเรื่องแบบเนี้ย
ผมก็ไม่ผมก็แชร์จากคนอื่นมาต่อนะผมก็ไม่เคยเห็นนั่นเอง
เข้าใจ ก็ ในส่วนของการครอบครองการส่งต่อก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับผม
การส่งต่อเนี่ยและเพื่อประกอบการค้า
เดี๋ยวพูดนะครับ
การที่
วิดีโออะไรพี่
เรามีสมาชิก 120 คนเนี่ย
เป็นภาพนิ่ง
ทุกคนที่เข้ากลุ่ม